อ่า
ทางนั้นเราจะไล่เรียงตัวไปเลยไหม
เออไล่เรียงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอ tier ผมขอ tier ก่อนเดี๋ยวขอขอขอตั้งค่า tier อีกอันหนึ่งก่อนจะ tier นี่ก่อนเอา tier ตัวอะไรนี่ก่อนไปนะแบบประมาณว่า เออแล้วก็กดนะวะ delete add เออ add มานี่ <laughs> มี tier แบบตัวอะไรนี่ด้วยเอาดิอ่ะ อ่าอ่านี่ <laughs> เอาแบบนี้เลยนี่แบบนี้เลยเนี่ยเลยอ่าตัวเอาตัวเอาเอาเอาตัว
เออเออ อ่าตัวแรกตัวแรกยูซีไป
อ่าตัวแรก C ทำไมอ่ะเหตุผลดีจะตายเฮ้ยถ้าเผื่อตัว
โดน sniper ยิงตาย
อ๋ออ๋อเออเออน้องใช่ตอนที่ว่ามันไอ้มันไปคุมไอ้ตัวนี่มันมันไปคุมไอ้ตัว
เบอร์เออตอนคุม
มัน
Berserker Berserker ไอตัวนี้ยูยูเอ
เออตอนมันไปคุมเบอร์ เออ เออแล้วไอ้เนี่ยแหละเคยอันนี้เคยเห็นไหมเนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ย
ใครวะ
หน้าเหมือนใครวะโอเคงั้นเอาอยู่งั้นให้มันอยู่ tier ตัวอะไรนี้แล้วกันไม่เคยเห็นวะ
เออเออ Berserk Berserk ยู เอ ไป
อ่า Berserk ยู เอทำทำไมอ่ะมันเก่ง
เออ ไอเยมันบ้ามันเป็นรองอัศวินของเซเบอร์อะตอนตอนอยู่ในช่วงแบบยุคอัศวินอะ
มัน เออ อ่า อืมจะว่าไปไอ้บัก
เออ
Berserk ในเรื่องมันตบใครได้บ้างนะมันตบ
ตบได้เกือบจะทุกคนเลยไอเนี้ยตบกับไอนี่ก็ได้กิวกาเมสตบกับเอไอเซเบอร์ก็ได้แม่งตบโคตรเก่งอะเอาจริงๆนะโคตรเก่งอะไอ้เหี้ยเนี่ย
มัน อืม <laughs> ตบ ตบได้หมด เออโอเคอ่ะไปนะสุดๆแล้วไอ้ตัวนี้คืออยู่ขั้น A เลยคือตบได้เกือบจะหมดเนาะ
เออตบได้เกือบหมดเลยไอ้เหี้ย
อ่าแล้วไอ้ตัวเนี้ยไอ้หัวฟ้าเนี่ยมันใครในตัวไหนตัวไหนตัวไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไล่เรียงกันมันจะมีไอไอเหี้ยนี่ไม่รู้จักไว้แล้วแหละ
โอเคโอเคไปเนี่ยอันนี้เป็น
ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นไว้ไอ้
ไว้ไหน
อืม มันมันสู้ ไอ้กิวกาเมสไม่ได้ไว้บีก็พอมั้ง
อ่า B B B เหตุผลเหตุผลทำไมมันอยู่
เออ
B วะ
สู้กิวกาเมสไม่ได้อะแต่ไอ้
ไอ้กิว
Berserker ตัวแรกนั้นสู้ไหว
อืม
สู้แบบโคตรแบบโคตรแบบโคตรพ่อโคตรแม่
เออเออควรแล้วถ้าเผื่อไอ้ Berserk ตัวนี้มันมาจากภาคไหนวะทำไมมันคือแบบว่ามันไม่ได้อยู่ทำอะไรเดียวกันเหรอ
มันอยู่คนละทำไอ้นี่มันของ Fate Zero ไงมัน Fate Stay Night มันอยู่กับเอเลีย
อ๋อเออเนาะใช่ใช่แล้วไอ้แล้วไอ้บัตรหลวงเนี่ยเอาเอามันไว้ประมาณไหนดิ
ไอไอเชียบัตรหลวงนี่ล่ะไอเชียกูเรียกไอเชียเลย
เออ
เออไอเชียบัตรหลวงนี่
อืม เอาประมาณไหนดิประมาณไหน
มัน
วางไว้ก่อน
ไอเชียเนี่ยไอเชียเนี่ยตัวร้าย
อ่า
B B B
อ่า B
มันเคยเป็นเท่าที่ดูมามันเคยเป็นไอเนี่ยอะไรวะ
อ่าเป็นไง
ไอเป็นของเป็นเป็นคนคุมไอกิวกาเมสอะ
อืม เออคุณน่าจะว่าไปไอ้บัตรหลวงนี่มันชื่ออะไรนะ ชื่อ
ไม่รู้จำไม่ได้เหรอ
ลืมเนาะลืมแล้วกัน <laughs> ลืมลืมชื่อ
เออ กูไม่ได้ดูนานแล้ว
แล้วไอ้แวนนี่ใครแน่ <laughs> ไม่เห็น
ไอเวนไอเวนนี่เจ้าของเจ้าของวัดไอนี่ไงวัดที่มันไปถล่มมันอะอันนั้นไอเชนนี่ยูซีพอ
เออ โอม โอเคอันนี้ก็เอาไว้นี่แล้วกันไม่เคยเห็น
ถ้าเกิดไปอยู่ในภาคไอเนี่ยไอภาคของไอสาวน้อยเวทมนต์ไอเชนนี่โหดแต่ถ้าจักรวาลโดยรวมไอเชนในกาก
อ่า อ่าอ่า
เอาไว้นี่แหละ
อ่านี่นี่ตัวท็อปผมเลยแลนเซอร์เอามันไว้ไหน
เลนเลนเลนเซอร์
เอา ไอ้หนุ่มแลนเซอร์เราอะ
เลนเซอร์เอ้ยแต่เลนเซอร์มัน
ไอ้หนุ่มแลนเซอร์
ก็เก่งนะถ้าสู้กันตรงๆอ่ะ
อ่า
อ่ะบีพอบีพอ
อ่า B B B โอ
เออ
เอ
เก่งนะอันนี้
อะไรวะเฮ้ยอยากดิแบบแบบผมอยากให้มันอยู่ tier นี้เลยแบบเยอะแบบให้แบบว่าให้มันเยอะกว่า S ไปเลยอะ อ่าก็ได้อ่าในตามคุณอ่า B B B อ่าตัวไหนอีกอ่า
ไอดีพอพอพอของไออะไรวะโทสกะลิน
อืม อ่าพ่อของ
ยูซีเฮียตายโง่ไปหน่อย
ซีวะ คือถ้าเผื่อไอ้พ่อของโทไอ้พ่อของโทสกาลีมันคุมไอ้ตัวไหนวะ
คุมเซอร์แวนตัวไหนลองเลื่อนมาล่างๆนี้ดูไม่มีไม่มี
มันคุมซูเป็นตัวไหนพอวะ ไม่มีโอเคงั้นก็ปล่อยมันไปนะเออแล้วเนี่ย
ไอ้แม่แม่เอาไว้นั่นแหละอยู่ในโซนด้วยกันนะอยู่ในซีอ่ะ
หัว โอ้ มันโซนไหน ซีอะตัวอะไร
เออ
โอเคเฮ้ย
ไม่มีบทบาทเอาไว้ไว้ตัวอะไรนี่ก็ได้ไอ้กิว
นี่อ่ะ
อาเชอร์
เฮ้ยอาเซอร์เราเอาเอาไว้ไหนเอาไว้ไหนอาเซอร์เอา
อาเชอร์ อาเชอร์ไวเอเลย
เยสเอทำไมวะมันอยู่ใกล้เบอร์เซอร์ทำไมวะ
มันเป็นพระเอก
โอ้ โอ้ไม่มีใครอยู่ tier S สักคนเฮ้ย
ไอเนี่ยเอสไอเชอร์เนี่ยเอส
โอเค โอเคโอเครีบเลยเออแล้วผู้บ่าวแล้วผู้บ่าวกิวแล้วผู้บ่าวกิวกาเมสเราล่ะเอาเอาไว้ไหนไว้ไหน
เอสเอส อยู่กับเมสไฟเอสเลย
S S อ่ะจัดไป S ก็ S วะ
เออเชียไอนี่ไอนี่ตบ
ไหนไหน
ตบเซเบอร์ได้ไวเอ
มันชื่อแบบอะไรนะที่มันใช้น้ำเอกค้นกลับอะใช่ป่ะใน
เออมันเป็นมันเป็นซามูไรอะไวเอเลย
ในเรื่อง อ่ะเอเอสแม่งเอาอะ
เออตบมันตบมันตบเซเบอร์ได้ไอเนี่ย
เออเออเออถ้าเผื่อจำได้นะถ้าเผื่อตัวนี้เหมือนคุณรัฐถ้าเผื่อคุณสังเกตดีกว่าจำงานงานว่าของคุณอาร์สเลเยอร์ได้ไหมเนี่ยแบบทรงผมเหมือนกันเลยเนี่ยดูดิใช่ไหม
เออ เออเออเฮียพี่สาวเนี่ยเออ
จริงไหมจริงไหมไอตัวเนี้ยตัวหัวชมพูเนี่ย
เออ ไอไม่รู้ไม่รู้ไอตัวอะไรนี่แหละไม่รู้จัก
อ่าอ่าตัวอะไรเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ไอนี่ไว้บีบี
วีใครคุมมา
คาร์ดมันชื่อคาร์ดอะไรวะ
โอ้ยช่างมันเลยไปต่อเฮ้ยไป
เออคาร์ดเวทมนต์อะ
อ่างั้นให้มันอยู่บีไปแล้วไอเนี่ยเนี่ยไหนที่มันเห็น
ไอเชนี่ฆ่าเด็ก <laughs> ไอเชนี่เด็กเด็ก
เฮ้ย อะไรมันรอดเด็กอะ
ไว้ไว้ไว้บีอะ
บีอะทำไมวะ
ไว้บีเก่งเก่งอยู่เก่งอยู่
อืมบี
ไอ้นี่ไอ้ไอ้หัวทองในกิวกาเมส
กิวกมิภาคไหนวะเนี่ย
<laughs> ไอ้กิวกาเมสไว้ไว้เอเลย
อ่าเอาอ่าเอาไว้อ่าเอาเอาไว้นี่อะไม่ไปเอสอะ
เอไว้ไว้เอสเลยเฮียเนี่ยกิวกาเมสไอ้เฮียเบสเดอะเบสไอ้สัส
เออก็ได้อ่าอ่า อ่า เฮ้ยตัวนี้ผมดูไม่ออกว่ะเนี่ยเนี่ยวัดดูออกไหมคุณจอ
มอง มองไม่เห็นเอาตัวเฮียวะ
ตัวอะไรวะอ่าช่างแม่งมันอยู่ในโหมดตัวในนี้แล้วกัน
เออเฮียมองไม่เห็น
<laughs> ไม่เห็นนะ มารอบนี้อิริยาแล้วล่ะอ่าอิริยา
อิยาสติงฟลิวไว้เออไว้ซีอันนี้เกะไว้นั่นแหละไว้บีละบีก็ได้บีก็ได้
อ่า ไปไปไหนไปไหน บีอะ ทำไมวะถ้าเผื่อตัวอิริยานี่คุมคุมเซเว่นตัวไหนบ้างนะในเอ่อในภาคอะ
คุมเบอร์เซิร์กเบอร์เซิร์กอย่างเดียว
คุมเบอร์เซอร์ไอตัวนี่ใช่ไหมเนี่ยเบอร์เซอร์ตัวนี้ใช่ไหม
เออเออใช่ใช่
อ๋อโอเคไปแล้วอิริยา
แม่อิลียาไว้ซีไปเลย
เอา ไวซีอะทำไมวะเหตุผลนะ
ไม่ค่อยมีบท
<laughs> ค่อยมีบทรอบหน้า
เกิดเกิดเกิดมาเป็นเกิดมาเป็นภาชนะแล้วก็ตายโง่ๆอย่างเงี้ย
เออ <laughs> รอบหน้าต้องทำ tier มาแล้ว tier ไม่มีบท <laughs> เอาไว้รอบหน้าแล้วกันเฮ้ยแล้วไอ้หนุ่มเนี่ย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 มันไอ้เนี่ย
ไอไอชินิบาตร่วงคนเดียวกัน
เออบัตรรวมคนเดียวกันกับ
เออไวซีไวเออเออคนเดียวกันเออคนเดียวกัน
นี่เนาะเออเนี่ยมัน อ่าอ่าบัตรรวมคนเดียวกันอะไว้ซีแล้วไอ้นี่แหละ
ไอชินี่ใครอ่ะ
ที่ว่ามันคุมเซเบอร์ไอ้ภาคนั้นน่ะไอ้ภาคนั้นที่ว่ามันไล่ที่มันเอาไล่สไนเก็บเขาอะไอ้เนี่ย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 ไอ้สองตัวเนี้ย
เออคนเดียวกันนี่วะ
เออนั่นแหละเลยถามว่าจะให้มันอยู่ tier ไหนสองคนเนี่ย
เอาไว้บีบีกันเลย
อ่ะไว้บีอ่ะอ่ะเอาเอาไอ้สองตัวนี้ไว้บีนะใช่ไหม
เออ เออ
อ่าอ่าแล้วทีนี้ไอ้บักอันนี้แหละที่มันไล่กระตบที่มันไล่ตบเขาเออตอนมัน
มันคนเดียวกันไว้บีไปเลย
เออนั่นแหละ นั่นแหละผมจะถามว่าตอนมันเป็นเด็กอะมันจะให้มันอยู่ tier ประมาณไหน
เออไว้ซีก็พอตอน
อ่ะ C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  เออโอเคพ่อหนุ่มหน้าใครไอ้หน้าไอ้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มหน้าใครแลนเซอร์เนี่ยแหละ
มันเด็ก เออ ไอแลนเซอร์ แลนเซอร์ <laughs> มันก็คือแลนเซอร์อะไรคนเดียวกัน
<laughs> เราจะเอามันไว้ tier ไหนอะเอาไว้ข้างกันเลยไหม
เอาไว้ข้างกันเลย
เออเออเออดีไว้ข้างกันแล้วเนี่ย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 ใครวะหน้าหน้าไม่คุ้น
ไอ้ไอ้นี่ตัวประกอบคนดูแลอิริยาไว้
อืม อ่าโอเคตัวอะไรนี้กัน
เออตัวอะไรนี่แหละ
ตัวอะไรนี่อ่ะเนี่ยตัวเนี่ยอยู่ข้างใต้สุดเนี่ยตัวอะไร
ตัว
อ่าเนี่ย
มันอยู่ในภาค Fate Stay Night ตอนสุดท้ายที่มันไปเจอ
อืม
ตอนอยู่อังกฤษอ่ะ
โอเคช่างแม่งตัวอะไรไม่รู้อ่ะตัวอะไรนี้กัน
อันนี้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 พอได้อยู่แต่มันอยู่คลาสซีอะ
อ่าซีซีอาซี
ไม่ค่อยมีบทพอไปเจอตอนสุดท้าย
อาซีนะ อืมแล้วเนี่ย
ไอ้ชิ้นนี้ไม่รู้จักปัดทิ้งไปเลย
อันเนี้ยอันนี้อันนี้ใครนี่เนี่ยแหละแล้วไอ้พ่อหนุ่มเนี่ยไอ้พ่ออันนี้พ่อเขาบักไอ้เนี่ยมันชื่ออะไรนะไอ้บักนี่ผมลืมชื่อมันนะ
อืมไม่ค่อยมีบทเอาไว้ข้างล่างข้างล่างไว้
<laughs> หยุดหยุดเราเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
ไอ้เหี้ยกิลเดกิลกับเมสนี่กูเดอะเบสวะไอ้นี่ไวเอเลยเออได้อยู่
อันนี้มันตัวอะไรของภาคไหนนะมันจะเป็นเขาเรียก
สเตไนท์ไงโคมันมันค่อนข้างไอ้ตรงโฮกุมันโหดอยู่นะ
อืมไม่ไม่คือปัญหาคือไอ้ถ้าเผื่อในเราเซเว่นนะมันเรียกว่าอะไรนะมัน
แอสซัสซิน
เออ assassin โอเคงั้นเอาไว้เอาเอามันไว้ A ใช่ไหมตัวนี้เอาไว้ A เนาะ
เออเอ
โอเค A A A แล้วเนี่ยแหละเหมือนกันเลยเนี่ยอันเดียวกันเนี่ยสองคู่เนี่ยแต่ว่ามันอยู่อันนี้มันอยู่ Fate อะไรวะมันอยู่ Fate Stay Night ไหมตัวนี้
อันนี้มันไม่ใช่ assassin นะมันเป็นคลาสคลาสไหนวะ
อะไร <laughs> อ่า
เอาไว้งั้นแหละเอาไว้เอาไว้เอาไว้
อ่าเอาไว้ไหนไว้ไหนไว้ไหน ไหนไหน A นะ
เอาไว้เอาไว้
ไป
อืมเอาไว้ถ้ามันถ้าเพื่อทุ่นพลังมันมันเหมือนเป็นว่าเป็นการ warp ไปอยู่อีกมิติหนึ่งเอาพวกมันอะนับละล้านคนมาตีอะ
อ่า อ๋อเออเออใช่ได้ดูอยู่อ่าเอา
ควรจะให้มันอยู่ไหนอะ
อ่าเดี๋ยวผมขอได้นะ <laughs> สี่แม่ง
เออเออ
เก่งได้ไม่เก่งได้ไม่ตั้งแต่ในโลกของตัวเองอ่ะพอตัดภาพมาโลกคนอื่นฮิโมชิบหายเลย แค่ <laughs> นั้นแหละอ่าอ่าอ่ารอบรอบนี้
โทสกะลินนะ
อ่ารอบนี้ลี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 แล้วรอบนี้มาให้
เออไว้บีไปบี
อ่าบีเหตุผลทำไมอยู่บีอ่ะ
เออมันมันนางเอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้ไม่ใช่นางเอกคนนี้ไม่ใช่เหรอคนเนี้ย
อันนั้นอันนั้นอันนั้นไอโทสกะลินเมียนเมียเมียนเมียนเมียน้อยเซเบอร์เมียหลอง
ตัวประกอบตัวประกอบ อ๋อ อ๋อโอเคโอเคงั้นแล้วอ่าทางคณะวันนี้นะแล้วลินแล้วลินตอนเด็กอะเอาเอาไป tier ไหน
เอาเอาไอซีซี
อ่าซีซีอ่า
เออ
โอเคมาเดี๋ยวนะให้มันเรียงเรียงก่อนไอ้เซเบอร์นะอ่าเซเบอร์อยู่นี่ปึ๊บปึ๊บวางก่อนปั๊บ แล้วไอ้หนุ่มเนี่ยเคยเห็นไหมเนี่ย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 
ไอเช่นนี่ตัวร้าย
ตัวไรเอาไปไหนเอามาไปไหนอะ
ไว้ไว้ไว้ทำไมซีมันเยอะจังวะ
เฮ้ย
<laughs> เอาไว้บีมันเยอะจัง
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องนี้มันปกติ
เอาไว้ไหนดีวะเอาไอซี
อ่าซีเพราะว่า
เออซี
คือคือถ้าเผื่อคือถ้าเผื่อไปใน tier ผมเดี๋ยวมันลงไปตัวอะไรนี่แหละไม่เคยเห็นเลยในเรื่องอะแล้วเนี่ยแหละไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มหน้าคล้ายกิลกาเมสเนี่ย
<laughs> ไอเชนี่ขี้หื่นเอาไปไว้ข้างล่างสุดเลย
<laughs> ตัวอะไรนี่ <laughs> โอเคมา มาถึงตัวไฮไลท์แล้วละสองสี่ตัวโดยประมาณคิดว่าอ่ะเนี่ย
อัน ไม่อันนั้นอันนั้นไว้เอ
เซเบอร์ ไว้ไหนอ่ะ
เซเบอร์ไว้เอให้หมดเลย
เฮ้ยไม่ S เลยเลยไว้ฝูเลยไหม
เอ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 สู้สู้สู้กิลกาเมสยังไม่ได้
<laughs> อ่าแหละโอ้ แล้วอ่าแล้วนี่แหละนี่แหละเอาแล้วล่างนี่แหละ
เอ
เอทำไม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 ไม่
เออ
A วะ
ก็เอแล้วแหละเหมือนกัน
<laughs> โอ้มา
ซาซากุระเอาไว้เอ
ซาละเอาไป A เหตุผลนั้นทำไมอะ
เออภาคสเตย์ไนท์แม่งโหดโคตรโหดอะบอสลาสบอสไอ้เหี้ย
<laughs> บอส <laughs> ก็จริงเลยอ่าแล้วเนี่ยแหละ เนี่ยแหละ
ไอเด็กเชนนี่คือใครวะ
แล้วก็นี่ไงก็ตอนอันนี้ตอนเด็กไงซากุระตอนเด็กไงเนี่ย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 
ไอ้เชี่ยน่าสงสารเอาไว้ซีพอน่าสงสาร
เอาไว้ เอาไว้เอาไปสี่เอาไปสี่เอาไปสี่ไปสี่
โดนนอนใช้ดาก
โอ้อย่าเพิ่ง
ไอเนี้ย S
เฮ้ยทำไมให้ S ทำไม
เซเบอร์ล่างเนี่ย S ไอเนี้ยโหดล่างเนี้ยโหด
เอ้ย โอ้ยเป็นผม
จริงๆโหดจริง
ไม่ไม่เป็นผมอ่ะผมจะวางผมจะผมผมจะวางไว้ C ไม่ได้ก็ไม่ไม่ได้ก็วางไว้ tier ตัวแบบตัวอะไรนี่เลยเว้ยไม่เห็นเลยตัวนี้
ๆโอ้ ไม่เคยดูอะมันอยู่ใน The Movie
เออนั่นแหละก็ผมยังไม่ดูไงหรือเปล่าวะ
เอาไว้เลย
อ่าไว้ไหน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 
สอบผมผมให้ S อะเออ S
อ่า S S ทำไมวะเหตุผลไม่ปัญหาเหตุผลหน่อย
เออ กิวกาเมสมันจะจับแต่งเมียอยู่ไอ้เหี้ย
<laughs> เออวะเนาะเออจริงจริงจริงแล้วเนี่ยข้างล่างสุดเนี่ยแหละตัวประกอบเนี่ย
เอาไว้เอ้ยเอาไว้ซีเอาไว้ตัวอะไรนี่
อ่าตัวอะไรนี่อ่าแล้วเนี่ย
เออตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ไอ้ขี้หื่น
ตัวเนี้ย เนี่ย คืนไอ
<laughs> ขี้เยส
อันนี้อันนี้เป็นพี่ของตัวซากุระเด้เนาะตัวนี้
อืมพี่เลี้ยง
อ่าพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเอาไว้
พี่ไม่แท้ไอ้ซากุระมันรับมันเป็นแค่เด็กจากอีกบ้านหนึ่งเอามาเลี้ยงดูอะ
อืม
เอาไว้ตัวอะไรนี่ไอ้เหี้ยขี้หื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค้นหน่อยมาดึง อ่า <laughs> หนีแค้นส่วนตัวมึงมาอยู่นี่เลย <laughs> สุดมากเลย มามาตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวอะไรนี่
อ่าตัวอะไรนี่อ่าไป
เออกูไม่รู้จัก
เฮ้ยตัวนี้ผมก็ไม่รู้จักว่าเอาลงเอาลงเอาลงนี่เลยไหมใครอะ
เออเอานั่นก็ได้
ใครใครเนี่ยตัวประกอบไหม
เขา ตบกอบ เออ
ใครอะ
เอาอย่างนั้นเลยไอชิโร่อะ
อ่าชิโร่ไว้เอทำไมวะ
เอาไว้บีก็ได้ไอ้เหี้ย
บีอะ
มันอยู่คลาสเดียวกับเออนะ
อ่า
อยู่นะ
โอเคโอเค มาแล้วทีเนี้ยแล้วตัวพี่แวนเนี่ย
เอออาจารย์เหรอไว้บี
อาจารย์ อาจารย์นี้เป็นไอ้ผู้คุม Servant ตัวนี้ใช่ไหมใช่ไหมตัวนี้
ใช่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 
โอเคเอาเอาไปไหนไปไหน
ถ้าเกิดว่ามันแบบยังแบบถ้าเกิดว่าอยู่คู่กันได้ตลอดนะไอ้เหี้ยสองคู่นี้แต่งงานกันจริง
<laughs> สรุปแล้วอาจจะสรุปแล้วจะปลาแก้วไหน
ๆเออ เอาไว้เอาป้าแกไว้บี
อา บี อา บี บี อ่าแล้วเนี่ย
หน้าคึมๆแต่ใจไอ้เหี้ยไม่รู้จัก กูไม่รู้จักไม่รู้จัก
ใครนี่เลยนะอันนี้
ใครดีเลยไม่รู้จัก
ไว้นี่เลยอ่าเหลือแม่ของปาชิโร่เอาเอาไงเอาไง
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไอ้ไทเกอร์ไอ้พี่ดูแลไทไอ้ฮีโร่ยูซีพอมันไม่
นี่เป็นผมถ้าผม
ไม่ค่อยมีอะอยู่อยู่แค่กินเนี่ย
เป็นผมผมวางไว้ S เลยเนี่ย
ทำไมเอออาจจะมี
ไม่รู้
the best ไง the best
เออเฮ้ยค่อยทำค่อยทำอ่าสมมติว่าถ้าเกิดเป็นว่าคุณเอาไว้ tier ไหน
ไว้ไว้สี่
ใส่เอาทำอะไรไม่ได้อ่าไว้ดีกันโอเคเออเนี่ยแหละแล้วบักเนี่ยหน้าคุณคุณนั่น
เออ ไอ้นี่มัน assassin ในภาคซีไอ้ซีโร่เว้ย
อ่า
ที่มันโครงกระดูกอะ
ปาซิโร่เอาไว้ tier ไหน
กระจอกกระจอกชิบหายเลย
เฮ้ยเฮ้ยส่วนตัวมันเท่เลยผมว่าเอาไว้ไหนเอาไว้ไหน
เออไว้เอาอันนี้ไว้แต่คุณวันเลย
เอาไว้ไหนอยู่ใครนี้เลยไม่เห็น
เออ
<laughs> ผมไม่เห็นมัน เฮ้ยแล้วไอ้หนุ่มแล้วไอ้หนุ่มที่มันคุม Servant ไอ้ตัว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 หมอกหลอนนี่แหละไอ้ที่มันคุม
ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษ
ที่ ที่ว่าแบบมันคุม Servant ตัวเนี้ย
ก็มันไม่ค่อยมีอะไรพิเศษให้อยู่ไหนอะ
สีกันอ๋อแล้วทีนี้อ่ะตัวท้ายแล้วไอ้ตัวเนี้ยเอาไปไหนตัวเนี้ยตัว
เอาแค้นส่วนตัว
เอาไว้ไหนนะเอาไว้ไหนนะ
แค้นส่วนตัว เอาไว้แค้นส่วนตัว
ไหนมานี่อยู่ดี เออ
เอาไว้นั่นแหละ
ถือว่าแม่ง tier list เราจบเร็วนะโอเคไปว่าสุดแล้ว class S มีเอ่อ
เปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนเอาไอตัวไอหัวมัวไว้
อ่า
S เลย
ฮะม่วงม่วงไหนม่วงไหน
ไม่ไม่ไม่ไอม่วงข้างๆเซเบอร์เออไว้
เนี่ย
S เลย
ไว้ได้ไว้ได้ เย้ไปได้
ไว้ S เลยเออ
ไอ้ภาคที่มันออกมาช่วยชิโดใช่ไหมที่ว่ามันไปต่อยกันกับพวกเซเบอร์ไอ้ที่มันไปต่อยกันในถ้ำยาพภาคเลย ใช่ป่ะเออเออนี่น่าจะประมาณนั้นเลย
อ่าใช่ใช่
อ่า
ไม่มีอะไรก็แค่นี้แหละ
แค่นี้อ่าทางก็ปล่อยไปวันนี้แหละแคนข้างล่างมากเลย
<laughs> ขี้เกียจ
อ่าพอแล้วจบ